สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้โค้ชเอาบุญมาฝากตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีของโค้ชนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของโค้ชนั่นเองนะคะ ก็เลยอาจจะมาทำคลิปช้าหน่อยนะคะ ตื่นเช้าก็จริงแต่ว่าวันนี้มาทำคลิปช้าเพราะว่าไปใส่บาตรมาจ้าเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของกราฟกันบ้างนะ โอ้โหอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะกราฟก็ทำโครงสร้างเนาะทำโครงสร้างได้อย่างสวยงามนะ ในมุมมองของโค้ชก็คือว่าถ้าเกิดว่ากราฟ retest มาก็อาจจะไม่ต่ำกว่าเนี้ยแถวนี้แหละนะคะหกร้อยหรือว่าเต็มที่สุดๆเลยมาได้แค่หกร้อยสิบเจ็ดอ่ากราฟดีดกลับขึ้นมาอีกทีนึงประมาณถ้าเขายืนเหนือสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ดได้นะคะ ยืนเหนือหมายความว่าถ้าเขาดีดขึ้นมานะ ดีดขึ้นมาแล้วอืมแล้วยืนเหนือได้นะคะกราฟว่ามีโอกาสไปที่ แน่นอนแหละด่านแรกนะคะ ด่านเบาๆก็คือห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสามนะคะ ด่านต่อไปก็คือหกสิบถึงหกสิบห้าและถ้าเบรกสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดได้นะคะกราฟก็มีโอกาสที่จะไปถึงสองพันเจ็ดร้อยค่ะนะคะสองพันเจ็ดร้อยนั่นเองนะคะ ก็ใดๆเลยนะคะ ด้วยโครงสร้างตรงนี้นะโค้ชมองว่ากราฟก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนั่นเองนะคะสำหรับโค้ชยังคงมองมุม buy เหมือนเดิมนะแต่ก็ไปตั้งรับนะคะ ไปตั้งรับให้ลึกหน่อยเออไปตั้งรับให้ลึกหน่อยนะคะ ก็อาจจะมาแถวแถวสิบเจ็ดอะเต็มที่นะคะ เต็มที่ เพราะว่าเขาได้เบรกขึ้นไปแล้ว อืม ถ้ามองในมุมตรงนี้ก็คือเขาทำ double bottom ไปแล้วนะคะ retest มาเต็มที่สิบเจ็ดเอาเอาแบบไม่มาเลยก็ประมาณยี่สิบอะ อืม ไม่มาเลยประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องเสี่ยงทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้อง test ดูเนาะอืม แต่ว่าถ้ารอแบบ เอ่อ รอแบบว่า เอ่อ รอแบบเขามา retest ลึกๆก็คือสิบเจ็ด อืมสิบเจ็ดสองพันหกร้อยสิบเจ็ดนะคะอ่า retest มาเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเลยนะ ขึ้นแล้วยืนเหนือ ยืนเหนือสามสิบเอ็ดสามสิบสองอะไรเงี้ยค่ะ ก็นู่นเลย ขึ้นไปถึงสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบอะไรไปนู่นนะคะ แล้วก็ระยะไกลนะคะ ระยะไกลคือห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสามไม่ก็หกสิบสอง หกสิบสองหกสิบสามอะไรเงี้ยนะคะเจ็ดสิบมาไปแน่ ถ้าถ้าไปถึงตรงนี้ได้นะคะ ถ้าไปถึงตรงนี้ได้ ถ้ากราฟไปถึงตรงนี้ได้ retest กลับมานะคะ อ่อยๆแถวแถวเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ขึ้นต่อไปที่เจ็ดร้อยเลยเนาะโอเคนะคะ ใดๆเลยก็คิดว่ากราฟจะขึ้นอยู่แล้วนะ มุมไกลนะคะ มุมไกลโค้ชมองขึ้นนะโค้ชมองขึ้นแล้วก็ตั้งรับนะตั้งรับนะเนี่ยเบรกแล้วเนี่ยนะคะเบรกละเนาะสำหรับโค้ชโค้ชมองว่าเขาทำ double bottom นะคะเบรกละ อ่าติดๆอ่ะแล้วก็อาจจะแบบ เบรกขึ้นเลยแบบนี้นะจ๊ะโอเคนะคะ ลักษณะโครงสร้างที่โค้ชมองเนี่ยโค้ชมองแบบนี้นะคะ ก็คือถ้า break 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 volume เล็กๆ ตรงนี้ได้ก็ retest มาก็ขึ้นเลยนะคะ ก็ไปไปเจอกันแถวๆสามสิบเอ็ดอืมสามสิบเอ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบอะไรตรงนี้แล้วก็เบรกขึ้นไปก็ไปเลย ยาวห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสามนะคะ ก็ยังไงเลยก็คิดว่าโค้ชคิดว่ากราฟขึ้นนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกคนค่อยๆเก็บกำไรนะคะ ทีละสามร้อยจุดแล้วรอดูทรงไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้กำไรอาจจะไม่มากนะกำไรไม่มากแต่ได้ดีกว่าไม่ได้เลย จริงไหมนะคะ ก็โค้ชก็อยากให้ทุกคนเก็บกำไรนะคะ พอพอกราฟลงมาปุ๊บช้อนก็คือ follow ในทิศทางที่กราฟเลือกนั่นเองนะคะ ลงมาปุ๊บช้อนไปมันจะปลอดภัยกว่านะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนเก็บกำไรเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ